สวัสดีครับ ผม รองศาสตราจารย์ดร.ธนารักษ์สุวรรณพิษ ผู้อำนวยการสำนักงานหอพักนักศึกษา มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในนามของสำนักงานหอพักนักศึกษา ขอแสดงความยินดีกับ นักศึกษาใหม่ และผู้ปกครองของนักศึกษา ที่ได้มีโอกาส เข้ามาศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในนามของสำนักงานหอพัก เรามีความยินดี ที่จะดูแล บุตรหลานของท่าน ตามที่ท่านให้ความไว้วางใจขอแสดงความยินดีกับ ทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักศึกษาจะใช้ชีวิตอยู่ในหอพักอย่างมีความสุข และก็ประสบความสำเร็จในการศึกษาตามที่ตั้งใจไว้ทุกประการ
สวัสดีครับผมโชคนันท์ชลอยเมฆนะครับชื่อเล่นเมฆนะครับเป็นประธานหอพักนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับกิจกรรมที่จัดขึ้นภายในวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมทำบุญหอพักนะครับแล้วก็บายศรีสู่ขวัญซึ่งกิจกรรมภายในวันนี้เนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่จะต้อนรับ น้องๆนะครับแล้วก็ประหนึ่งว่าให้น้องๆเนี่ยมีความรู้สึกว่าตัวเองได้กลับบ้านนะครับทางหอพักนักศึกษาเนี่ยได้พยายามอยากจัดขึ้นนะครับเพื่อสร้างความสัมพันธ์นะครับแล้วก็ต่อยอดประเพณีวัฒนธรรมของเราด้วยครับสุดท้ายนี้นะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะครับที่มีความกังวลนะครับในเรื่องของการที่จะให้น้องๆเนี่ยเข้าพักในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับซึ่งจะเป็นหอพักในนะครับทั้งนี้ก็คณะกรรมการหอพักนะครับก็จะขอสัญญานะครับว่าเรานะครับจะพยายามจัดกิจกรรมเพื่อสร้างความสัมพันธ์กับน้องๆนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับ
ขออังกาสอาราธนาบทพระคาถาพระอรหันต์แปดทิศ มาเป็นพระปริตรคุ้มครอง